เราห้ามตอบคำว่าปาเก๋เราต้องตอบอย่างเช่นข้าวหอมแก้วน้ำอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่คำว่าปาเก๋อะ
อืม
โอเค
อ่า
one two three go มันมีตั้งหลายอย่าง
อ้าว
อิหยัง
สายฟ้าอธิบายมาอีกเร็ว
สมมติถ้าหนูถ้าน้ำหมวยอะชี้ไปที่ป้าเก๋ ห้ามตอบว่าป้าเก๋ต้องตอบอย่างอื่น อย่างเช่น
ถ้าถ้าตอบอย่างอื่นอ่ะ
แก้วน้ำ
แล้วก็จะได้ยี่สิบ
จะได้ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ถ้าตอบชี้ว่าให้เรียกฝนก็บอกว่าพัดลมก็ได้ แล้วได้ยี่สิบ
เย่
อ่ะ อันนี้อะไร เนี่ยอะไร
อิหยังล่ะหนู
อย่าตอบอะไรก็ได้อ่ะ
เกือบถือแล้วเนี่ยกับน้องสีทรงข้าวแม่ข้าว
เอา
อย่าตอบอะไรก็ได้
หอมอยู่ ก็ถือไปถือ
เจ้าเข้าใจกติกาอยู่บ่
เมื่อกี้กันได้ไปลอยเลยเหรอ
บ่เข้าใจ
บ่
เอาไหม
ไปลอยหนึ่งเลยเหรอ
หมายถึงว่าถ้าข่อยอ่ะ
เออ
สิให้เจ้า20บาทถ้าเจ้า อ่ะ อันนี้อิหยังเจ้าก็ตอบอย่างอื่น แต่ตอบน้ำฝนก็ได้หรือว่าตอบอิหยังก็ได้ที่ว่ามันบ่แม่นแท็บเล็ต
อ๋อแล้ว
เออ
ถ้าตอบถูกก็สิให้20บาท ถ้าสี่นี่ที่นอนเจ้าก็ตอบว่าเตียงเจ้าก็ได้20บาท
ต้องแคบไปเลยถ้วย
เอาบ่
ถือบ่ถือก็ต้อง
เออ
อ่ะลองเบิ่งอันนี้อิหยังเนี่ยนี่ตอบสาวบ่ได้เลย
แคบไป
เอา
เอา
เอาสมมติเนี่ย
เกือบถึงแล้วนี่
น้ำหมวยชี้ไปที่อันนี้ น้องก็จะตอบว่าแก้วน้ำก็ได้
นี่ติน้ำฝน
ยายไม่เข้าใจอ่ะ ยายไม่เก็ตอ่ะ
อ่าไม่งั้นเล่นเลย
โอ้ยพวกเธอก็เล่นกันเลย
ไฟฟ้าเข้าใจเรื่องแล้ว ไฟฟ้าก็ตอบได้ดิ
เอามาพวกเราจะเล่น
พวกเธอรู้แล้วอ้าว
ไม่รู้
เอาไม่ไง
อีล้างสมองก่อน
อันนี้ยังนี่
นิ่งนิ่งนิ่ง
ที่นอนพอ
ไม่ใช่ เจ้าก็ต้องตอบอย่างอื่น ถ้าเจ้าตอบที่นอนเจ้าก็ไม่ได้เงินเด็
เอาใบเสียเนี่ยแล้วสิรู้จะมันได้อยู่หมองใดอะก็สิอยู่หมองใดแล้ว
อันนี้อะไร สมมติว่าคอยจะบอกเจ้าว่า นี่อหยังเนี่ยเจ้าก็ต้องบอกว่า
โฮม
พัดลมผ้าห่มก็ได้เจ้าก็ได้เศร้าบาท ถ้าจะตอบอันนั้นสมมติว่าตอบถามว่าแท็บเล็ตเจ้าก็บอกว่าแท็บเล็ตก็จะยื่นเงินจะมาเบิด
ห่วย
เพราะว่าจะตอบผิดไงเข้าใจปะอ้าว ต่อไป อันนี้ใคร อันนี้อะไร
น้ำฝน
โอ้เออเศร้าเดี๋ยวซะเนี่ย
ข้อยข้อยบ่เป็นน้ำหมู่
เนี่ยแล้วปึกขนาด
น้องเล่นนะน้องเล่นอ่ะ
ไม่